สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ฮะโอ๊ตแล้วก็ Chiangmai Love Home วันนี้เราพาทุกท่านนะฮะมารับชมบ้านพูลวิลล่าอีกหนึ่งหลังนะครับคือบ้านหลังนี้นะฮะผมบอกว่าความพิเศษของเขาก็คือที่ดินนะฮะแล้วก็ location เขาเนี่ยจะอยู่ในโซนแม่ริมนะครับบ้านหลังนี้นะแล้วก็จะอยู่ในโครงการนะครับออยู่ใกล้สนามกอล์ฟเลยนะโครงการที่มีสนามกอล์ฟตรงแม่ริมนะครับตัวบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านสไตล์ออกเป็นแนว modern contemporary นะคือก็เป็นแบบร่วมสมัยหน่อยนะฮะคือทรงแบบนี้เนี่ยจะเป็นทรงที่แบบปัจจุบันผมมองว่าเป็น timeless นะอยู่ได้ยาวๆเลยนะครับแล้วก็ตัวบ้านก็จะเป็นบ้านที่แบบมีหลังคา มีชายคานะไม่ใช่แบบบ้านสไตล์ modern สมัยใหม่นะครับซึ่งมันก็ดีแล้วก็ตอบโจทย์มากกว่านะครับเพราะว่าบ้านแบบนี้เนี่ยหนึ่งคือไม่ร้อนนะฮะแล้วก็เป็นดีไซน์ที่กันแดดกันฝนได้ดีกว่าสไตล์ modern แบบทั่วๆไปนะครับขนาดที่ดินของบ้านหลังนี้นะครับจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดตารางวานะครับคือผมบอกแล้วว่าความพิเศษคือที่ดินนะฮะที่ดินสองงานกว่าๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออยู่ใกล้สนามกอล์ฟนะครับเป็นบ้านสร้างใหม่เลยนะฮะอยู่ใกล้สนามกอล์ฟกรีนวัลเลย์นั่นเองนะครับตรงแม่ริมนะฮะคือที่จริงตรงนี้เดินทางไปไหนสะดวกหาของกินง่ายนะครับตัวบ้านพื้นที่สองร้อยกว่าตารางวาพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะฮะประมาณเกือบห้าร้อยตารางเมตรเลยนะฮะตรงนี้เมื่อเราเข้ามานะครับโซนบริเวณแถวนี้นะฮะก็คือทางเข้าบ้านเนาะนะครับก็สามารถจอดรถบริเวณตรงนี้ได้ด้วยนะอ่านะครับที่จริงบ้านมันเพิ่งสร้างเสร็จเลยนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ว่าบ้านเพิ่งสร้างเสร็จแบบใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยไอ้ตรงลานหน้าบ้านเนี่ยจอดรถได้เขาปูกระเบื้องเอาไว้แต่คุณสามารถเข้ามาจอดตรงโรงจอดรถตรงนี้ได้นะเห็นไหมมันสามารถจอดตรงนี้ได้คือที่ดินขนาดเนี้ยถ้าคุณมีรถอะแล้วคุณอยากทำที่จอดรถตรงเมื่อกี้ตรงลานเพิ่มก็ทำได้ มันรองรับการจอดรถแบบสบายๆเนี่ยผมมองว่า สี่ห้า คันเนี่ยจอดได้สบายสำหรับคนที่มีรถเยอะๆ คือคุ้มค่ามากนะครับแล้วก็ตรงโรงจอดรถก็จะเข้ามาตรงนี้ส่วนนี้จะเป็นอารมณ์เหมือนกับเป็นโซนห้องเมดห้องแม่บ้านห้องเก็บของอเนกประสงค์เนี่ยก็จะอยู่โซนบริเวณนี้ก็จะมีพื้นที่ซักล้างนะครับพื้นที่ของโซนใช้สอยของถ้าคุณมีแม่บ้านแต่ว่าถ้าคุณไม่มีแม่บ้านโซนบริเวณนี้ทำเป็นห้องเก็บของหรือเป็นห้องซักรีดนะครับก็ทำได้มันก็จะเป็นลานอเนกประสงค์นะหรือเป็นห้องอเนกประสงค์ของเขาอะนะครับอ่าแล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่บริเวณนี้นี่คือห้องน้ำจริงก็เป็นห้องน้ำโซนแม่บ้านแหละก็ถือว่าใหญ่ดีมากนะครับทีนี้ออกมาแป๊บนึงก่อนอ่าเมื่อกี้เมื่อกี้เราเข้าไปแล้วเจอห้องแม่บ้านถูกไหมทีนี้เราออกมาตรงส่วนบริเวณนี้ครับก็จะเป็นโซนสวนนะครับอ่าข้างๆนี้ อ่า จะเป็นทางเข้าแล้วก็ตรงนี้เป็นเฉลียงที่เมื่อกี้ที่เราเข้าไปตรงโซนของห้องแม่บ้านนะครับ ตัวบ้านเนี่ยผมจะให้ดูว่าสามารถเดินได้โดยรอบนะ ก็มีสนามหญ้าแล้วก็เดินแบบโดยรอบบ้านได้เห็นไหมนี่ อันนี้เดิน อันนี้นี่คือด้านหลังข้างๆบ้านแล้วนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมพาเดินรอบดูแป๊บหนึ่งนะฮะว่าเป็นยังไงเนี่ยก็มีพื้นที่โดยรอบเดินรอบบ้านได้ที่จริงอ่ะบ้านมันสองร้อยกว่านะครับ ตารางวาเนี่ยคือกว้างมากนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูจากทางเข้าหน้าบ้านเมื่อสักครู่นะที่ตรงโรงจอดรถอะเราก็เข้ามาตรงจุดนี้อ่านี่ผมวาร์ปมาให้แป๊บหนึ่งเมื่อเข้ามาตรงโซนบริเวณในบ้านนะครับ จุดบริเวณนี้ก็คือโซนห้อง living โซนห้องรับประทานอาหารขนาดใหญ่ดีไซน์เขาก็แต่งเป็นอารมณ์แบบ แนว contem อ่ะเป็น modern contem แบบ luxury หน่อยๆนะครับมีความกลิ่นอายของความ modern หน่อยนะโทนสีที่ใช้ก็เป็นกลุ่ม earth tone ทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูแบบ clean clean นะฮะแบบดูแบบอบอุ่นอบอุ่นหน่อยแต่เป็นแต่ว่ามีความแฝงของ modern อยู่นะครับ อ่าตรงนี้เป็นโซน living คืองานเนี่ยราคานี้นะครับประมาณยี่สิบกว่าล้านเนี่ยเขาให้ครบจบหมดแล้วนะก็คือแบบ ของพรีเมียมพวกงานโซฟานะครับโต๊ะกินข้าวรับประทานอาหารเนี่ยก็มีเอาไว้ให้อย่างเสร็จสรรพเลยนะฮะอันนี้ก็แบบโต๊ะแบบแปดที่นั่งนะอ่าสบายๆนะครับนั่งนะ ก็มันจะอยู่โซนเดียวกันนะระหว่างโซนรับประทานอาหารกับโซนของ living นะครับก็บริเวณนี้ พวกโคมไฟอะไรก็ตกแต่งได้อย่างดูดีเลยนะครับแล้วก็ตรงส่วนนี้เราก็สามารถเปิดประตูออกไปด้านนอกได้ตรงนี้พอเราออกไปเมื่อสักครู่เนี่ยตอนผมเดินพามาข้างๆเห็นไหมมันจะถึงตรงโซนสระว่ายน้ำตรงนี้ก็คือโซนบริเวณสระว่ายน้ำหลังบ้านนะครับสระว่ายน้ำเนี่ยขนาดแปดคูณสามเมตรนะก็แบบอารมณ์ว่ายไปกลับได้อย่างสบายๆนะก็เล่นได้เป็นโซนแบบ terrace ด้านนอกนั่งปาร์ตี้ hang out สวนเนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะครับสวนเนี่ยเขียวนะฮะดูดีเลยนะครับอ่าพื้นที่ภายนอกใช้งานได้อย่างดีคือพอบ้านเนี่ย ยี่สิบกว่าล้านเนี่ยมันก็ต้องที่ดินประมาณนี้นะฮะประมาณสักสองร้อยกว่าวานะครับทีนี้กลับเข้าบ้านอีกทีนึงนะฮะ จุดนี้จะเป็นจุดอารมณ์โซนครัวละจะเป็นโซนครัวยุโรปนะครับคือโซนครัวเนี่ยมันแบ่งเป็นหลายส่วนนะเห็นไหมเมื่อกี้มันมีประตูกั้นนะครับระหว่างโซนครัวยุโรปกับโซน living ก็สามารถมีประตูบานเลื่อนสามบานปิดได้ทีนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นโซนครัวยุโรปมี island คือถ้าคุณอยากนั่งกินข้าวเร็วๆอ่ะเรานั่งกินตรงนี้ได้เลยประกอบอาหารแล้วนั่งกินตรงนี้เป็นหลักแล้วก็จะมีประตูกั้นอีกฉากนึงก็จะเป็นโซนครัวไทยละอ่าที่จริงอ่ะถ้าเราเปิดเอาไว้ก็ได้นะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกลิ่นมันไม่ได้ออกเพราะว่าตัวฮูดูดควันเนี่ยเขาใช้ตัวใหญ่นะครับแล้วก็ การกินได้อย่างดีอยู่แล้วคือพอเปิดโล่งเนี่ยมันก็ดีนะปิดแค่ฝั่งของ โซน living ก็พอแต่เนี้ยเขาทำฉากกั้นเอาไว้นะแบ่งสามส่วนเลยนะมันก็ถือเป็นจุดดีมากแล้วก็ห้องครัวใหญ่มากนะครับ ทีนี้กลับมานะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนบริเวณของห้องนอนกันบ้างนะ ห้อง แรกนะครับคือห้องนอนตรงนี้เดี๋ยวผมว่าผมพามาดูตรงส่วนของห้องน้ำตรงนี้ก่อนอันนี้เป็นห้องน้ำแขกใช้ด้านนอกนะคือดีไซน์ห้องน้ำกระบ้งกระเบื้องก็ถือว่า ทำออกมาได้ดีนะครับขนาดกว้างขวางนะสำหรับห้องน้ำนะครับนี่นะฮะ ใช้งานได้ดีอ่าทีนี้ดูอีกห้องหนึ่งเมื่อกี้นะครับเราเข้ามาตรงจุดนี้ก็คือเป็นห้องนอนชั้นหนึ่ง อ่านะครับก็เป็นส่วนบริเวณของห้องนอนชั้นหนึ่งแต่ที่จริงแล้วเนี่ยคือเขาไม่ได้ใส่เตียงเอาไว้ให้เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้อยากใช้ตรงจุดนี้เป็นห้องนอนก็ได้หรือคุณไปใส่เตียงทีหลังก็ได้คุณปรับเป็นห้องทำงานก็ได้ปัจจุบันเนี่ยบ้านโดยส่วนมากนะหลายๆคนเนี่ยเขาอยากได้ห้องทำงานมากกว่าเพราะว่าห้องทำงานก็เป็นห้องแบบทำงาน work from home มีจุดนั่งทำงานเป็นกิจลักษณะก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้ห้องทำงานคุณอยากปรับส่วนนี้เป็นห้องนอนก็แค่ใส่เตียงเข้าไปนะครับแล้วก็ภายในห้องเนี่ยก็มีห้องน้ำเอาไว้ให้แล้วนะที่จริงมันเป็นเรื่องของเล็กน้อยนะครับปรับฟังก์ชันของการอยู่อาศัยของแต่ละบุคคลได้โซนห้องน้ำดีมากกว้างขวางนะครับแบ่งโซนเปียกแห้งเอาไว้ให้ mood and tone กระเบื้องใช้งานได้ดีมากนะครับทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของชั้นสองกันบ้างที่จริงอยากให้ดูรายละเอียดเนี่ยมันมีพวกชั้นวงชั้นวางนะครับภายในบ้านก็ติดวอลเปเปอร์เอาไว้ทำให้มีดูความแบบดูเขาเรียกว่าดูสะอาดตานะฮะแล้วก็ดูแบบเรียบร้อยนะครับบันไดบันไดกระจกนะฮะมีราวจับเป็นไม้อ่าแบบนี้ ก็ถือว่าดีมากขึ้นมาชั้นสองเนี่ยกว้างขวางนะตรง living ตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดกว้างเลยนะครับจริงๆวางโต๊ะนั่งโซฟานั่งตรงนี้ได้อีกชุดหนึ่งเลยนะครับถือว่าวางได้นะกว้างขวางนะครับห้องนอนแรกนะอ่าคือบ้านไทยอย่างเงี้ยจะมีห้องนอนประมาณสักสี่ห้องนอนอยู่แล้วแล้วก็ห้องน้ำในตัวทุกห้องนะครับในการตกแต่งผมมองว่ามันเป็นบ้านแบบ luxury แบบเนี้ยมันก็ให้ built-in ให้เตียงนะครับทำพวกงาน lighting ออกมาเนี่ยคือแบบจบแล้วนะครับถือว่าสวยงามมากนะฮะ นี่นะครับดูดีเลยนะฮะ มี built-in มีเตียงที่นอนนะครับจัดแต่ง prop เอาไว้ให้อย่างแบบเสร็จสรรพหมดแล้วนะครับนี่นะแล้วก็มีส่วนของ walk-in closet ก็เข้าไปในจุดข้างในนะนี่เข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ออกมาส่วนบริเวณระเบียงได้นะครับ โซนระเบียงตรงนี้นะฮะแห่กว้างขวางนะนะครับถือว่าเป็นระเบียงที่กว้างแล้วก็ออกมาชมวิวในด้านนอกได้นะครับ คือที่จริงเนี่ยในโครงการนี้ของ Green Valley เนี่ยคือผมมองว่าโครงการเขาก็ดีนะสะอาดเรียบร้อยนะครับใครที่แบบชอบได้กรอบนะครับมีคุณผู้ชายคุณผู้หญิงมีลูกอย่างเงี้ยก็สบายๆนะครับขับไปได้ขับไป ออกรอบก็ได้นะ กลับเข้ามาครับเดี๋ยวมาดูส่วนของ walk-in closet นะคืออันนี้ไม่ใช่ห้องนอน master นะครับแต่ผมมองว่ากว้างเลยนะครับ ทำฟังก์ชันออกมาถือว่าเป็นห้องนอนที่กว้างเลยนะฮะมี walk-in closet มีจุด แต่งหน้านะครับโต๊ะเครื่องแป้งตรงบริเวณนี้เอาไว้ให้ถือว่าแบบใช้งานได้ดีนะแล้วก็ส่วนของห้องน้ำนะครับกว้างขวางคือเป็นใช้มาตรฐานปกติอยู่แล้วนะครับมีพวกกระจก lighting อะไรอย่างนี้นะฮะถือว่างานดีนะครับพวก finish งาน finishing งานฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับคือใช้ของดีหมดเลยนะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวเราออกมาดูอีกห้องหนึ่งกันที่อยู่เป็นฝั่งตรงข้ามอ่านะครับก็จะเป็นห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องนะฮะ อ่านี่ฝั่งนี้ นะครับ คือไซส์ห้องนอนเล็กเนี่ยที่จริงไม่ได้แตกต่างกันเยอะมากแต่ว่าความแตกต่างถ้าทุกท่านเห็นอยู่ก็เป็นเรื่องของ mood and tone ภายในห้องนะฮะคือผมมองว่าเขาแต่ง mood เป็นกลางๆนะไม่ได้ modern จ๋าไม่ได้ดูแบบ เอ่อเป็นแนวไหนแนวหนึ่งจะเป็นแนวร่วมสมัยแบบเนี้ยแล้วก็มันจะอยู่ได้นานๆนะเพราะว่า mood tone เป็น mood แบบ ร่วมสมัยอะ modern หน่อยแล้วแต่ว่าก็ไม่ใช่ modern จ๋าแบบ dark dark อะไรเกินไปแต่แบบมีความเป็น contrast หน่อยนะครับแล้วก็คือมันใช้งานง่ายจะอยู่ใครก็ได้คุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับหรือลูกๆเราก็อยู่ใช้งานได้นะครับออกมาโซนบริเวณทางด้านนอกนะฮะก็เป็นระเบียงเหมือนกันเหมือนกับห้องนอนเมื่อสักครู่นะแต่ห้องนี้ก็จะเห็นวิวของสระว่ายน้ำนะครับก็ถือว่าดีมากนะครับในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานของตัวบ้านนะครับส่วน walk-in closet นะนี่ตรงนี้มีฉากกั้นด้วยนะครับอ่าผมว่ามองว่าใหญ่กว่าห้องเมื่อสักครู่เล็กน้อยนะ ถือว่าใหญ่กว่าเล็กน้อยจริงใกล้เคียงกันแหละนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องของงานพวกงาน finishing งาน mood and tone ที่ปรับอยู่เล็กน้อยนะนี่ก็แบบถือว่าโอเคเลยนะครับขนาด sizing ห้องนะฮะห้องขนาด กลางที่เขาให้มานะครับแล้วก็ภายในห้องน้ำเนี่ยแตกต่างเห็นไหม mood tone อ่าแต่ละห้องเนี่ยมีความแตกต่างกันโดยอย่างสิ้นเชิงพวกงานกระเบื้องที่ใช้ก็ มีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะ อืม ส่วนสุดท้ายของชั้นสองเนี่ยก็จะต้องเป็นห้องนอน master นั่นเองนะครับก็ถือว่าจะเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดของตัวบ้านละอ่าเราไปดูห้องนอน master กัน นะครับ พวกงานไม้ต่างๆเขาก็ทำมาได้ดีนะครับเห็นพวกงาน finishing งานไม้อะไรอย่างเงี้ยงาน built-in ทำมาได้ดีมาก ในส่วนของห้องนอน master เนี่ย sizing เนี่ยบอกผมบอกเลยว่าใหญ่เลยนะครับขนาดนี้คือพอดีนะฮะแล้วก็ ในส่วนของ mood and tone ห้องนี้เนี่ยมันจะมีความ earth tone มีความออกแนวแบบเข้ามาแล้วดูแบบไม่ได้ modern จ๋าแต่แบบดูเป็นการพักผ่อนสีออก clean clean ไม้ๆที่แบบเทรนยุคนี้นะมีขาวมีไม้อ่าแล้วก็ขนาดใหญ่นะครับ สามารถติดตั้งทีวีได้นะฮะคุณจะมีทีวีในห้องนอนก็ได้มีตู้ built-in นะครับเอาไว้ให้หัวเตียงทำ built-in เอาไว้ให้อย่างดีแต่ตรงนี้เป็นแบบ built-in พวกนี้คือทำออกมาแบบราคานี่สูงอยู่แล้วนะพวกงานพวกนี้นะครับงานดีๆแบบนี้แล้วก็มีระเบียงขนาดใหญ่ตรงจุดนี้นะฮะนี่ข้างๆครับ อ่าตรงระเบียงนี่กว้างมากนะครับเดินได้รอบเลยนะฮะนี่นะครับอืม นะคือแบบมันสุดสามารถเดินไปตรงเนี้ยข้างๆเนี่ยมันก็จะมองเห็นสระว่ายน้ำได้ที่จริงมันจะมีกระจกภายใน ในห้องเนี้ยก็มองเห็นสระว่ายน้ำได้นะแต่ระเบียงตรงนี้มันอาจจะไม่ได้แบบ take สระว่ายน้ำมันเดินไปข้างๆก็เป็นเห็นสระว่ายน้ำนะทีนี้มาดูส่วนของ walk-in closet คือจุดที่สำคัญนะเห็นตู้ไหม ผมชอบนะห้องนอน master มันต้องมีตู้แบบตู้เก็บของตู้โชว์ของมันมีพวกตู้แบบถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็จะแบบมีพวกกระเป๋านะต้องมีตู้แบบโชว์กระเป๋าตู้ตั้งกระเป๋าอย่างเงี้ยนะฮะของต่างหากมานะครับซึ่งบ้านบางปัจจุบันถ้าเราซื้อบ้านสำเร็จรูปบางทีมันอาจจะไม่ได้มีพวกนี้มาให้นะครับ ส่วน walk-in closet ตู้เสื้อผ้าเยอะมากนะฮะอันนี้คือเยอะกว่าสองห้องนอนที่เหลืออย่างชัดเจนนะครับพวกงาน built-in ต่างๆเนี่ย เพียบพร้อมนะฮะ ใหญ่เลยนะครับใหญ่แบบสุดๆเลยนะฮะส่วนของห้องน้ำอ่ามีอ่างอาบน้ำเอาไว้ให้นะครับนี่ sizing ห้องน้ำนะครับแบ่งโซนเปียกแห้งมีอ่างให้นะครับ มี bathtub นะครับนี่ตัวนี้แล้วก็ตัวสุขภัณฑ์เป็นแบบไฟฟ้านี่นะครับอ่าอ่างล้างหน้าเป็น His and Her นะมีสองอ่างใช้งานได้นะครับ นี่ห้องน้ำแบ่งเป็นสองโซนเลยนะนี่นะครับ ฝั่งสองฝั่งคือถือว่าใช้ได้แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นโซนแบบอารมณ์แบบ rain shower มีจุดให้นั่งได้ด้วยนะครับแบบอารมณ์แบบนั่งอาบนะฮะแบบ อาบเร็วๆอาบตรงจุดนี้แล้วอาบแยกกันได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เข้าห้องน้ำจากอีกส่วนหนึ่งเมื่อกี้จากห้องนอนใช่ไหมเราสามารถเปิดประตูตรงนี้เข้ามาตรงนี้เลยไม่ต้องผ่านส่วนของ walk-in closet นึกออกไหมครับคือมันก็สามารถเข้าได้สองทางนั่นเองนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะถ้าคุณชอบแบบนี้ดีไซน์แบบนี้แล้วก็ location ตรงจุดนี้อยู่แล้วแล้วก็อยากซื้อบ้านสำเร็จรูปนะครับไม่ต้องปวดหัวเรื่องงานก่อสร้างเองก็เข้ามาเยี่ยมชมตัวบ้านก่อนมาดูบ้านมาดูบ้านจริงกันก่อนดู sizing ของบ้านก่อนว่าคุณชอบหรือเปล่านะครับแต่วันนี้นะฮะโอนแล้วก็ Chiangmai Love Home ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ